สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูหุ้นที่ พี พี เอฟ ซี เนี่ยขอเข้ามานะครับ ตัวนี้ครับ PTG Energy ครับ ตัว PTG Energy เนี่ยมาดูภาพใหญ่กันนะ ใน Time Frame Month นะครับ ก็คือเขาเข้าตลาดมาเนี่ย ช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมนะ ปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็เขาขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเนี่ยประมาณช่วงธันวาคมนะ ปี สองพันสิบหก ก็ใช้เวลาประมาณสักสามปีนะครับ ตรงนี้ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ประมาณ สาม ปี ทีนี้ผมมองนะ ผมมองว่าปัจจุบันเนี่ย น่าจะมองเป็นออก sideway ออกด้านข้างแล้วนะครับ ในภาพใหญ่นะ เนี่ย จุดนี้เริ่มจะ sideway ด้านข้างแล้ว แต่ว่ายังไงก็โซน โซนช่วงนี้ผมมองยังเป็นขาลงนะครับ แล้วก็มีการ sideway ออกด้านข้าง แต่มันเป็นภาพใหญ่อะทีนี้เรามาลองดูอัตราการลงเขาก่อนไหม ว่าเขาลงมาแล้วเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ จาก high สูงสุดนะครับ เคยลงมาแล้วเนี่ยต่ำสุดประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ลงมา เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมโซนนี้ก็ใกล้เคียงนะครับ กับโซนที่เขาเคยลงมาในอดีต ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องของแนวรับแนวต้านกันดีกว่านะนะครับ เดี๋ยวผมใช้ฟีโบตีหาแนวรับแนวต้านกัน ผมใช้จุดนี้นะครับ สูงสุดแถวๆนี้ประมาณ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะ แล้วก็ผมใช้โลแรกเลย โทษทีครับ โลก่อนหน้าตรงนี้นะ โลก่อนไฮนะ แถวๆราคาประมาณโลของเขาเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ อ่า ประมาณตรงนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ มาดูการลงของเขานิดนึงนะครับ ว่าเขาลงมาแล้วเวลาเจอเส้นนัยยะเป็นยังไงนะฮะ เนี่ย เวลาเขาลงมาเจอเส้นนัยยะสำคัญนะ มีอาการนะครับ ดึงกลับไปเลยเนาะ แล้วก็ไปชนเส้นนัยยะนะครับ ชนเส้นนัยยะสำคัญก็มีอาการ เนี่ย เห็นไหม พอชนปุ๊บ ชน ชนเส้น สามสิบแปดจุดสอง นะ ปุ๊บ มันเด้งกลับ เนี่ย แล้วก็โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันลงมาเลยครับ ถึงเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็มีอาการปึ๊บ ถึงเส้น หนึ่งร้อย นะครับ ย่ำย่ำย่ำหน่อยนะครับ แล้วก็โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เนี่ย สายฟีโบน่าจะได้หนึ่งช็อตตรงนี้นะครับ เนี่ย เขาทำขึ้นไปเลยนะ แล้วก็ไปชนเส้นนัยยะด้านบน จากนั้นนะครับ เห็นไหม เขาลงมาชน เนี่ย มันตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะเล่นในกรอบนะ กรอบเส้น เส้นนัยยะเลย เนี่ย พอถึงเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ มีอาการละ เนี่ย แล้วก็เล่นมาถึงเส้น หนึ่งร้อย นะครับช็อตที่สองครับ อันนี้ช็อตแรกนะ สายฟีโบน่าจะได้ช็อตแรก ช็อตที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ น่าจะได้ แล้วก็ย่ำนะครับ ย่ำ โอกาสหลุดครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลุดลงมานะครับ แล้วก็เกาะเส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด จากนั้นพอลงมาชนเส้น หนึ่งร้อย นะ ปึ๊บ เห็นไหม มีอาการนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลุด ปัจจุบันเนี่ยราคามันหลุดเส้น หนึ่งร้อย ลงมาด้วยเนี่ย ผม ผมไม่ค่อยชอบเลย หลุดลงมานะครับ เส้น หนึ่งร้อย มันไม่ค่อยสวยนะ หลุดลงมา ถ้ายืนใกล้ๆนี่นะ ผมว่ามันน่าจะดูดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคาปัจจุบันเนี่ยแปดบาท เจ็ดสิบ เนี่ยราคาถูกแพงยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของหัวใจสำคัญของเขาครับเรื่องของงบการเงิน มาดูลักษณะธุรกิจของเขานิดนึงครับก็คือข้อมูลหลักทรัพย์นะเพราะว่าอาจจะมี พี่ๆน้องๆนะครับมือใหม่นะเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะครับ PTG Energy ครับเขามี แปด กลุ่มธุรกิจนะได้แก่กลุ่มธุรกิจที่หนึ่งครับกลุ่มธุรกิจจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เนี่ยซึ่งเป็นธุรกิจหลักและธุรกิจเริ่มแรกของเขาเลยนะแล้วก็ อ่านี่แล้วมีกลุ่มธุรกิจค้าปลีกด้วยกลุ่มที่สองนะครับเป็นกลุ่มธุรกิจ จำหน่ายก๊าซ แอล พี จี ครับกลุ่มธุรกิจที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจพลังงานทดแทนและการลงทุน กลุ่มที่สี่เป็นกลุ่มธุรกิจขนส่งกลุ่มธุรกิจที่ห้าเนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจบริหารและจัดการระบบ กลุ่มธุรกิจที่หกนะครับเป็นกลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มกลุ่มธุรกิจที่เจ็ดครับเป็นกลุ่มธุรกิจศูนย์บริการและซ่อมบำรุงรถยนต์ และกลุ่มที่แปดเนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจบริหารบริการเงินอิเล็กทรอนิกส์เนาะ e-money นะครับ โอ้ค่อนข้างที่จะมีหลาย ธุรกิจนะครับหลายกลุ่ม ทีนี้เรามาดูเรื่องของหัวใจหลักนะเรื่องของงบการเงินกันนะครับ ไตรมาสหนึ่งครับทับหกเจ็ด สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้าน หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านผมมองลบนะตัวนี้เพราะว่ามันเกิน ครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์นะผมมองลบไว้ก่อนนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้าน ถ้าสังเกตครับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะค่อนข้างที่จะมองบวกนะเพราะว่าโตขึ้นทุกปีนะครับเนี่ยส่วนของผู้ถือหุ้นผมมองบวกนะถือว่าดีเลยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ รายได้รวม รายได้รวมครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านนะครับไตรมาสหนึ่งนะ เนี่ยรายได้รวมรายได้รวมก็ดีนะครับเนี่ยเห็นไหม เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับถ้าสังเกตนะ กำไรสุทธิครับอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน แต่ตรงนี้ผมดูนิดนึงครับเพราะว่าปีหกสี่เนี่ย กำไรน้อยกว่าปีหกสามนะลดลงนะครับกำไรลดลง ส่วนปีหกห้าลดลงมาจากปีหกสี่นะครับส่วนปีหกหกเนี่ยทรงๆนะครับทรงๆกับปีหกห้าอยู่นะครับ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะ Market Cap อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะครับตรงนี้ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ ผมมองว่าแพงนะครับเพราะว่า มูลค่าหลักทรัพย์เนี่ย เราน่าจะซื้อ ถ้าเราซื้อตอนนี้เราน่าจะซื้อแพงกว่าเจ้าของเนาะ แล้วก็มูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ล้านนะแต่เราต้องจ่ายซื้อนะครับซื้อหลักทรัพย์ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น สี่พัน ล้านเนี่ยผมมองว่าแพง หุ้นตัวนี้นะเป็นหุ้นไม่ต่ำบุ๊กแน่นอนนะครับแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าบาทสี่สิบสาม นะ แต่ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบ อืม ผมก็ยังมองว่าแพงนะครับมองว่าแพง ไปดูเรื่องของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะจากหน้าเว็บ ผมเช็คในสตรีมมิ่งมานะครับ อยู่ที่ประมาณ อ่า สี่สิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็ยังมองว่ามีรายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็รายใหญ่ครับ ถือในนามบริษัทครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ fact sheet กันหน่อยไหม เรื่องของการลงทุนนะครับผม งบกระแสเงินสดนะครับ ตรงนี้เรื่องของการลงทุนนะครับ มีการลงทุนต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ อัตราส่วนหนี้สินครับ ต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งห้า เท่าเนี่ย ผมมองตรงนี้ว่าเยอะนะ เอ่อ จากกราฟนะครับ แล้วก็ เรื่องของงบการเงินนะ ผมมองว่า ราคาตรงนี้นะ มันเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะแพงนะ ในความคิดของผมอะ ผมเป็นสายสะสมเนาะ ผมอาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะครับ ในความคิดของผม แล้วก็เรื่องของ Volume เนี่ย มันก็คงดูยากแหละ เพราะว่าหุ้นระดับ Market Cap หมื่นสี่พัน ล้านนะ มัน มัน มันมองยากนิดนึงนะครับ ราคาตรงนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยจุดที่ผมมองนะก็คือ หนึ่งจุดเลยก็คือเรื่องของหนี้สินนะครับ หนึ่งจุด จุดที่สองนะครับ เรื่องของ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนี่หนึ่งจุดนะครับ จุดที่สองนะ ผมก็ยังมองว่าแพง สองจุดละ จุดที่สามเนี่ยอ่ะผมให้รวมกันเลยก็คือเรื่องของเนี่ยไม่หุ้นไม่ต่ำบุ๊กนะครับ และมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าบาทสี่สิบสาม นะ แต่เราซื้อประมาณ แปดบาทเจ็ดสิบ นะ สามจุดนะที่ผมมอง ก็คือมองว่าแพงนะครับ แล้วก็ อืม มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น ห้าบาทสี่สิบสาม ใช่ไหม ห้าบาทสี่สิบสาม อยู่โซนโซนเนี้ย โซนโซนแถวๆนี้นะครับ แถวๆเส้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นี่แหละ เนี่ย ห้าบาทสี่สิบสาม อยู่โซนนี้ จริงๆโซนแถวนี้ก็ อ่า ถ้าจะลงมานะครับ ถ้าจะลงมารับก็ ก็พอไหวครับเส้นนี้นะครับ ถ้าไม่หลุดนะ ถ้าไม่หลุดนะ ถ้ามาแล้วก็เด้งนะ ก็พอรับได้นะครับ เพราะมีโอกาส กลับไปที่เส้นหนึ่งร้อย แต่สายเทคนิคนะ ถ้ายืนเหนือเส้นหนึ่งร้อยเนี่ย ตอนนี้นะ มันถ้ายืนเหนือเส้นหนึ่งร้อยเนี่ย มันมีโอกาส นะครับ ที่จะกลับไปที่เส้นหนึ่งร้อยหกสิบ อ่า ที่เส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด เหมือนกันนะครับ แถวๆราคา สิบสี่ บาท แต่ตอนนี้เนี่ย เห็นไหม ถ้าเข้าตอนนี้นะ ก็คือ เนี่ย มัน มันมี มันมีช่องว่างให้เล่นนิดเดียวไงก็เจอต้านหนึ่งร้อยแล้วเห็นไหมเจอต้านหนึ่งร้อยตรงนี้แล้ว ผมว่ามองว่าตัวนี้อาจจะต้องรอก่อนนะครับสำหรับสายสะสมนะอาจจะมารอแถวๆตรงนี้ก็ได้ครับแต่ต้องไม่หลุดนะแต่ต้องไม่หลุดเส้นหนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองนะ ถ้าหลุดนี่เจอกันแถวๆนี้เลยนะครับเนี่ยสองบาทห้าสิบเนี่ยนะครับ สองบาทห้าสิบเนี่ยอันนี้ตรงนี้น่ากลัวสายเทคนิคครับถ้ายืนเหนือเส้นหนึ่งร้อยสวยนะไปรอเนี่ยรอลุ้นแถวๆนี้ได้เลย แต่ตอนนี้อาจจะต้องชะลอก่อนนะครับเนี่ย ถ้าลงมาย่ำๆแถวนี้ไม่หลุดก็สวยอะเนี่ย มีโอกาสกลับไปแต่ถ้าหลุดนี่ตัวใครตัวมันเลยนะ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงมาแถวๆสองบาทห้าสิบตรงนี้นะครับที่เส้น หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะสำหรับตัว PTG Energy นะครับ ในการวิเคราะห์นะครับหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนเนี่ยต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ในส่วนของพี่ๆท่านไหนถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ แล้วก็ส่วนการบ้านนะครับของพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยที่ส่งเข้ามานะครับทางคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทยอยทำออกมาให้นะครับใจเย็นนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ไล่ทำออกมาให้แล้วนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ